สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ พลุแตกครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสคุยกับนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้อยู่กับเราแล้วก็คือดร.อัจฉริยภาพปากกาขาวนะครับสวัสดีครับดร.ท่านครับ สวัสดีครับเข้ารายการแล้วครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับนี่คือดร.
สวัสดี ครับ
อัจฉริยภาพ
ครับผม
ปากกาขาวคือที่ท่านถือนี่นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของท่าน
ครับ
ยังไงครับ เห็นว่า ด็อกเตอร์หิวไม่ใช่ <coughs> จะมีการทดลองใหม่ซึ่งวันนี้จะมาประกาศด้วยคืออะไรครับ
ไม่ใช่จะมีการทดลองใหม่เราทำการทดลองกันแล้วคุณพันธุ์
ตอนนี้ทุ่มเงินไปประมาณ
30 กว่าล้านบาท
ต้องบอกว่าเป็นการวิจัยที่ค่อนข้างใช้เงินเยอะมากๆใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่เรื่องเงินด้วย คือการวิจัยครั้งนี้ผมต้องสูญเสียทีมงานของผมไป
ครับ
นับร้อยชีวิต
ครับผม
ผมต้องทำแบบนี้เพื่อมวลมนุษยชาติ
เอาละครับผมคิดว่าท่านก็คงเป็นความหวังของพวกเรานะครับเอาละครับและสิ่งที่ท่านวิจัยออกมานั้นก็คืออะไรครับ
เป็นการวิจัยนะครับการลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ครับ
สาเหตุมาจากอะไร เราค้นพบเจอแล้ว
อะไรครับ ก็คือ
ง่วง
ใช้เงิน30 ล้านบาท ค้นหาอุบัติเหตุยามกลางคืนคำตอบก็คือ
ง่วง บอกได้เลยว่า 60% นะครับง่วงแล้วขับรถมันจะลดศักยภาพในการขับขี่ยานพาหนะคุณลดลง
วิธีแก้ก็คือวิจัยมาแล้วอะ
นอน 20 นาทีแล้วคุณก็จะมีศักยภาพในการขับรถต่อไปได้อีกประมาณ 150-200 กิโลเมตร
ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีใคร
ไม่มีใครทราบผมวิจัยทีมงานผมตายไปแล้ว
ไม่มีใครทราบไหมว่าพวกคุณทำพวกเรื่องนี้
ไม่ก็ผมมาบอกคุณนี่ไง
ว่า
นอน 20 นาทีคุณนิ่งเลยบอกเลย
วันนี้เหมือนเดิมครับไม่ได้อะไรเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะครับ